สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True 5G เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก nPerf
คุณผู้ชมคะผักใบเขียวถือได้ว่าเป็นแหล่งวิตามินสำหรับมนุษย์เรามายาวนานค่ะ และยิ่งในปัจจุบันนะคะ หลายคนหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นทำให้ผักเป็นที่ต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะผักเคลเป็นผักใบเขียวที่มีการยืนยันว่ามีวิตามินสูงกว่าผักอื่นๆในพืชตระกูลเดียวกัน จุดเด่นตรงนี้เองล่ะค่ะทำให้เกษตรกรหันมาปลูกกันมากยิ่งขึ้น และก็ได้มีการนำเอาเกษตรแบบชีวพลวัตเข้ามาช่วยในการเพาะปลูกให้มีคุณภาพมากขึ้นด้วย จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ ผักเคลถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในอาหารที่มีสารอาหารหนาแน่นมากที่สุดในโลกค่ะ มีนักโภชนาการเคยกล่าวไว้ว่า การรับประทานผักเคลแค่นิดเดียว แต่สามารถให้คุณค่าทางโภชนาการที่หลากหลาย หากเรารับประทาน 10 กรัม จะได้วิตามินที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย โดยเฉพาะวิตามิน K A และ C ซึ่งมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย และที่โดดเด่นสุดๆ ก็คือมีสารลูทีนและซีแซนทีน เป็นสารสำคัญที่ช่วยดูแลดวงตาได้เป็นอย่างดีค่ะ รู้หรือไม่คะ ผักเคลทำเมนูอะไรกันได้บ้าง ก็อย่างเช่น น้ำปั่นเคล สลัดครีมผักเคล ซุปผักเคล หรือจะทานเป็นผักสดๆ เคียงน้ำพริกก็อร่อยค่ะ โดยมีคุณค่าทางโภชนาการสูง เพิ่มเส้นใยช่วยระบบขับถ่าย ลดความอ้วน อัดแน่นไปด้วยโปรตีน สร้างสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันโรคกระดูก และเพิ่มภูมิคุ้มกัน ซึ่งปัจจุบันถูกนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพให้รับประทานง่ายยิ่งขึ้น เป็นหนึ่งทางเลือกในการทานผักค่ะ การปลูกพืชในเมืองใหญ่และปลูกในร่มกำลังเป็นกระแสนิยมทั่วโลก เนื่องจากข้อจำกัดด้านพื้นที่และความต้องการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับคนเมือง และผู้บริโภคเริ่มให้ความสำคัญกับความปลอดภัยด้านอาหาร และการตรวจสอบย้อนกลับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าสำหรับประเทศไทยในช่วง 1-2 ปีจากนี้ เราอาจเห็นธุรกิจฟาร์มปลูกผักในเมืองเพิ่มขึ้น เพราะด้วยเทคโนโลยีการปลูกที่ให้ผลผลิตต่อ 1 หน่วยพื้นที่ และ 1 หน่วยเวลาที่สูงกว่าปกติ 10-300 เท่า ขึ้นอยู่กับชนิดของผักคุณภาพและความยากง่ายในการปลูก อีกทั้งมูลค่าผลผลิตที่ได้สามารถจำหน่ายได้ในราคาที่สูงกว่าปกติ 2-3 เท่า น่าจะเป็นโอกาสทางการตลาดสำคัญที่ทำให้ผู้ประกอบการ 2 กลุ่มหลักเข้ามาลงทุนในตลาดนี้มากขึ้น นั่นก็คือ 1. กลุ่มผู้ประกอบการต้องการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตร 2. กลุ่มผู้ประกอบการที่ต้องการควบคุมคุณภาพวัตถุดิบทางการเกษตรเอง โดยทำเลที่คาดว่าจะเป็นเป้าหมายสำคัญในการลงทุนได้แก่ พื้นที่ใจกลางเมืองที่มีผู้คนอาศัยหรือสัญจรเป็นจำนวนมาก เช่น ห้างสรรพสินค้า รถไฟฟ้าใต้ดิน รวมถึงพื้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของอาคารสูง ทั้งนี้ก็เพื่อป้อนให้กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย โดยเฉพาะคนรักสุขภาพ ผู้ที่นิยมออกกำลังกาย หรือผู้ที่รักในการทำอาหารค่ะ ส่วนในระยะต่อไปกลุ่มลูกค้าใหม่ที่น่าจับตา คาดว่าน่าจะอยู่ในกลุ่มของโรงแรม โรงพยาบาล ซึ่งมีแนวโน้มความต้องการเพิ่มขึ้น เนื่องจากผู้บริโภคมีความใส่ใจสุขภาพมากขึ้น และความกังวลจากโควิด -19 ที่ส่งผลในภาคธุรกิจนี้จำเป็นต้องเร่งปรับตัวเพื่อให้เข้าถึงความปลอดภัยด้านอาหารมากขึ้น ผักเคลถือเป็นพืชเมืองหนาวและเป็น superfood ค่ะ ผักเคลมีอีกชื่อหนึ่งว่าผักคะน้าใบหยิก ซึ่งมีการบริโภคกันนานกว่า 2,000 ปี มีต้นกำเนิดในแถบประเทศเมดิเตอร์เรเนียน ตะวันออกและเอเชียตะวันตก และเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นในฐานะผักเพื่อสุขภาพในปีค.ศ. 1990 เนื่องจากมีคุณค่าทางโภชนาการสูง สำหรับในไทย เคลเป็นผักที่คุ้นเคยของสาย healthy ผู้ที่กินเนื้อสัตว์น้อย กินผักเยอะ ซึ่งบ้านเรามีเคล2สายพันธุ์ที่เพาะปลูกง่าย ได้แก่ เคลใบหยิก และเคลใบตรง หรือบางคนเรียกเคลไดโนเสาร์ที่มักนิยมนำมาปั่นเป็นน้ำผักและทำเมนูสลัดผักค่ะ ปัจจุบันเกษตรกรในบ้านเราเริ่มปลูกกันมากขึ้น และได้รับการสนับสนุนจากภาคธุรกิจเอกชน ในด้านเรื่องของเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มศักยภาพของผลผลิต การหาตลาด กลไกราคา รวมถึงช่องทางการจัดจำหน่ายในห้างสรรพสินค้า แนวทางนี้ทำให้คนรุ่นใหม่หันมาทำการเกษตรในเมืองมากขึ้น ไม่เพียงแค่ปลูกง่าย แต่ยังขายได้ราคาสูงหลายเท่าตัว เช่น ฟาร์มออกซิเจน ในพื้นที่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี
ในส่วนของการส่งเสริมผักเคลนะครับเริ่มต้นเลยเราก็จะส่งเสริมในเรื่องขององค์ความรู้ว่าในแวดวงผักใบเนี่ยผักเคลยังมีความต้องการอยู่นั่นหมายความว่าเราใช้การตลาดนำการผลิต เมื่อเรารู้ว่าตลาดมีความต้องการผักเคลเราก็ไปนำเสนอหรือส่งเสริมให้เกษตรกรว่าผักเคลมีตลาดแบบนี้มีกระบวนการปลูกแบบนี้เกษตรกรสนใจไหมถ้าสนใจสามารถทำตามกระบวนการที่เราแนะนำได้ไหมเคลที่จะปลูกเนี่ย จะปลูกด้วยระบบไหนก็ขึ้นอยู่กับบริบทของเกษตรกรว่าเกษตรกรพร้อมที่จะปลูกแบบอินทรีย์พร้อมที่จะปลูกแบบปลอดภัยหรือจะปลูกแบบไฮโดรโปนิก หรือแม้แต่กระทั่งจะปลูกแบบ plant factory เราก็จะสามารถ support เกษตรกรได้ก็จะลงพื้นที่ยินดีแล้วก็เป็น coaching หรือพี่เลี้ยงให้กับเกษตรกรตั้งแต่ปลูกเก็บเกี่ยวขนส่งจนไปถึงการตลาดนะครับ
นอกจากนี้แล้วยังได้นำรูปแบบของการพัฒนาการเกษตรแบบองค์รวมที่เรียกว่าเกษตรชีวพลวัตหรือ Biodynamic จากการเกษตรเคมีและอินทรีย์เป็นการพัฒนาระบบฟาร์มอินทรีย์โดยเน้นไปที่คุณภาพของผลผลิตและสภาพของดินค่ะ
ราคาผักเคลในปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 480-800 บาทนะครับขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของผู้บริโภค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ demand supply นะครับเมื่อมีความต้องการมากเกษตรกรผลิตได้น้อย ราคาก็สูงเป็นธรรมดา ในอนาคตถ้ามี ผู้บริโภครับรู้ถึงคุณประโยชน์ของผักเคลแล้วก็มีเกษตรกรปลูกผักเคลในปริมาณที่มากขึ้น ผมเชื่อว่า ราคาของเคลเนี่ยก็จะลดลงนะครับทำให้ผู้บริโภค จับต้องหรือเข้าถึงแล้วก็ซื้อหาผักเคลไปบริโภคได้นะครับ วงการของการบริโภคผักเคลก็จะขยายตัวมากขึ้นนะครับ
เรียกได้ว่านอกจากนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มคุณภาพผลผลิตแล้ว ก็ยังนำแนวทางเกษตรชีวพลวัตมาทำฟาร์มแบบนิเวศ ที่เน้นความสำคัญด้านความปลอดภัยของผลผลิตในการบริโภค ช่วงหน้ามาดูกันค่ะ หลังจากที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์หรือ PIM ได้เข้าไปส่งเสริมเกษตรกรปลูกผักเคลแล้ว คุณภาพของผลผลิตที่ได้จะเป็นอย่างไร และมีการนำเทคโนโลยีใดเข้ามาช่วยในการปลูกเคลบ้าง ห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดย True 5G การันตีด้วยรางวัลผู้นำ 5G ระดับโลก ล่าสุดโดย Open Signal
ฟาร์มออกซิเจนได้นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยจัดการการเพาะปลูกผักเคล 2 รูปแบบ รูปแบบแรกคือ Biodynamic หรือเกษตรชีวพลวัตคือการให้ความสำคัญกับระบบนิเวศภายใน เช่น การบำรุงดิน และรูปแบบที่ 2 คือเทคโนโลยี IoT ช่วยในการเก็บข้อมูลสภาพแวดล้อมต่างๆ ภายในโรงเรือน มีโปรแกรมสั่งงานและเก็บข้อมูลเพื่อดูความชื้นของดิน อุณหภูมิภายในโรงเรือน ปริมาณแสงที่ส่องเข้ามาในโรงเรือนซึ่งข้อมูลต่างๆ จะนำไปเชื่อมโยงกับผักเคลที่ปลูกค่ะ
ตัว IoT นะคะจะเป็นระบบที่ช่วยดูแลเรื่อง ให้น้ำค่ะ เรื่องให้น้ำแล้วก็ใช้ทดแทนแรงงานคนค่ะ ก็คือตรงนี้สามารถแบบใช้เป็นระบบควบคุมการให้น้ำดูแสงได้ มีระบบเซ็นเซอร์วัดแสง วัดความชื้นในอากาศ ความชื้นในดิน แล้วก็ ดูความเข้มข้นของแสงได้ค่ะ ถ้าเป็นแสงจะอยู่ที่ประมาณ 90% ค่ะ เพราะว่าตัวเคลเขาจะชอบแสงที่ค่อนข้างสูง ใช่ค่ะ ส่วนความชื้นจะอยู่ที่ระดับ 60-70% ค่ะ ก็คือเคลเขาจะค่อนข้างชอบความชื้นแล้วก็ชอบแสง ถ้าอุณหภูมิสูงก็คือตั้งแต่ 35 องศาขึ้นไปก็คือจะปล่อยน้ำได้เลยค่ะ จะคือเป็นระบบพ่นน้ำค่ะ ก็คือระบายอากาศภายในโรงเรือนให้มีอากาศเย็นขึ้น เราจะใช้เป็นพืชคลุมดินค่ะ เพื่อให้เก็บความชุ่มชื้น ในดินได้ ถ้าเกิดอุณหภูมิสูงอย่างเงี้ยค่ะ ตัวหน้าดินเขาจะแห้ง แต่ถ้าพอมีพืชตัวนี้ขึ้นมา เขาจะช่วยเก็บความชื้นให้อยู่ในระดับที่พอดี นวัตกรรมที่นำมาใช้สามารถทำให้ผลิตเคลได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ สามารถควบคุมคุณภาพของเคลได้ตามความต้องการของตลาดหรือผู้บริโภคค่ะ แล้วก็สามารถใช้ทดแทนแรงงานคนได้
ภายในฟาร์มมีโรงเรือน 3 โรงค่ะ ทั้งหมดใช้ Smart Farmer โดยมีทั้งระบบอัตโนมัติและแบบ manual ช่วยในการวิเคราะห์ความชื้นและอุณหภูมิในการสั่งจ่ายน้ำให้ได้ปริมาณที่เหมาะสม ซึ่งระบบจะสั่งจ่ายน้ำในอุณหภูมิที่ 35 องศาเซลเซียส และควบคุมอุณหภูมิให้ลดลงอยู่ที่ 27-30 องศาเซลเซียสค่ะ ฟังถึงตรงนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะสนใจที่จะลงมือปลูกผักเคลกันแล้ว ซึ่งวิธีการปลูกก็ง่ายๆค่ะ เริ่มจากการเพาะเมล็ดที่มีคุณภาพและใช้พีทมอสที่นำเข้าจากต่างประเทศในการเพาะเมล็ด จากนั้นนำมาปลูกในดินที่เป็นอินทรีย์วัตถุ ส่วนปุ๋ยใช้วัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ในฟาร์มที่เป็นอินทรีย์ทั้งหมด เมื่ออายุครบ 42-45 วันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ครั้งแรก และสามารถเก็บได้ทุกสัปดาห์ ทำรายได้ 4 ครั้งต่อเดือน มีระยะเวลาเก็บเกี่ยวได้ 1 ปีถึง 1 ปีครึ่งค่ะ สามารถมีผลผลิตตลอดทั้งปี สร้างรายได้ให้เกษตรกรไม่น้อยเลยค่ะและที่เห็นผลผลิตสวยงามแบบนี้เกิดจากการนำเอาเทคโนโลยีและแนวทางเกษตรชีวพลวัตมาปรับใช้นั่นเองค่ะ
เห็นบอกว่าที่นี่คือมีเอานำนวัตกรรมเข้ามาช่วยในการปลูกเคลด้วย
ใช่
อย่างเช่นอะไรบ้างน้อง
ค่ะ คือทางปัญญาภิวัฒน์เขาจะมาให้คำแนะนำเรื่องการเตรียมดินค่ะ
ค่ะ
ค่ะ การเตรียมดินการดูแล การใส่ปุ๋ย
อืม
การให้ พวกสารอินทรีย์ต่างๆใช่
อ๋อเพราะว่าถ้าเกิดดินเราดีแล้วเนี่ยมันก็จะปลูกต้นอะไรมันก็จะสมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ดินที่เหมาะกับการปลูกเคลตรงนี้ก็จะเป็นดิน ที่ pH อยู่ที่ประมาณ5 กว่าๆค่ะ
ก็จะเป็นกรดหน่อยๆ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะค่อนข้างเก็บความชื้นได้ดีค่ะ เพราะว่า
อืม
ตัวนี้จะเป็นส่วนผสมที่มีของส่วนผสมของตัวไบโอไดนามิกด้วย แล้วก็จะมีพวกแกลบพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยเก็บความชื้นใช่ค่ะ
อย่างที่เห็นนี่บนหน้าดินก็จะมีแกลบอยู่
ใช่
แล้วมีอะไรอีกบ้างไหมคะนอกจากนวัตกรรมตัวนี้
แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีเป็นระบบ IoT ค่ะ เป็นระบบ
อ๋อ
farm smart ก็คือสามารถสั่งการแทนใช้แรงงานคนค่ะ
ค่ะ
ก็คือสั่งพ่นหมอกได้ผ่าน
อะฮะ อ๋อนี่ท่อที่เราเห็น
ระบบ สมาร์ทโฟน แล้วก็หรือโทรศัพท์มือถือได้ค่ะ
อืมลักษณะของต้นเคลหรือใบที่ดีที่เราจะเก็บมาบริโภคมันควรจะต้องเป็นยังไงน้องบิว
ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะใบจะต้องใหญ่แล้วก็มีขอบที่หยิกค่ะ
ขอบที่
ขอบหยิกประมาณนี้ค่ะ ขอบหยิกแล้วก็มีความกรอบแล้วก็มีสีเขียวเข้มด้วย
ถ้าอย่างที่เห็นว่าเป็นเขียวแบบเขียวสดๆอ่อนๆอย่างเงี้ยถือว่ายังไม่ได้
ค่ะ ยังไม่ได้ค่ะต้องประมาณนี้เลยค่ะถึงจะเก็บได้
อันนี้ถือว่าเก็บได้แล้ว
เก็บได้แล้วค่ะ
แบบนี้ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ใบอันนี้ถือว่าหยิกพอไหมคะ
หยิกค่ะ
นี่อันนี้คือเยอะมากแต่อันนี้ใบเขาจะแบบเรียวกว่าเนาะก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ
อย่างตอนนี้มีใบไหนหรือต้นไหนที่เราพอจะเก็บเกี่ยวได้แล้วไหมคะ
อาจจะเป็นต้นนี้ค่ะ
ต้นนี้แล้วเวลาเราเก็บเกี่ยวนี่คือเราต้องทำยังไงคะ
หลักๆเราจะใช้มือเด็ดค่ะเราจะ
มือเด็ดได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้
ก็คือ จะใช้มือเด็ดก็คือหักอย่างนี้ได้เลยค่ะ
ก็เด็ดได้เลยไหม อ๋อแค่นี้เลย
เพราะว่าเขาจะบาดเจ็บน้อยกว่า ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้มีดก็คือในมีดอาจจะมีพวกแบคทีเรียแล้วก็อาจจะเป็นแบบ ปัญหาที่ทำให้เกิดแบบโรคในเคียวได้ค่ะพี่
แล้วมือเราไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะก็คือก่อนใช่ค่ะ
เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อน พี่สามารถลองเด็ดได้เลยไหมคะ
ได้ค่ะ
อย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะได้
เราหักลงมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่หักกับน้องเบมอย่างนี้
ค่ะ
นี่แบบนี้เลย
ใช่
อ๋อแค่นี้
เดี๋ยวดูต้นอีกต้นหนึ่งก็ได้ค่ะ
โอเคมีอีกใช่ไหมคะ อันนี้ได้ไหม
ได้ค่ะได้เด็ดได้เลยค่ะ
โอเค อ๋อเขาเด็ดง่ายนี่นะ
ช่วงหน้าเราไปดูคุณประโยชน์ของเคลกันค่ะ ว่าจะดีต่อสุขภาพของเราอย่างไร และสามารถนำไปต่อยอดทำผลิตภัณฑ์ใดได้บ้าง ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ ตามธรรมชาติแล้วอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการปลูกผักเคลอยู่ระหว่าง 20-25 องศาเซลเซียสค่ะ ใบจะมีสีเขียวสดกักเก็บสารอาหารสำคัญเอาไว้ได้มากมาย แต่ถ้าหากปลูกในสภาพอากาศหนาวเย็นหรือมีอุณหภูมิต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียส จะทำให้การเจริญเติบโตช้า ส่วนการปลูกในสภาพอากาศร้อนสูงกว่า 30 องศาเซลเซียส จะได้คุณภาพผลผลิตต่ำ เป็นผักที่มีใยสูง ในการปลูกจำเป็นต้องให้น้ำมากกว่าปกติค่ะ สำหรับพื้นที่ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 300 ถึง 800 เมตร ซึ่งไทยมีพื้นที่ที่เหมาะสม นั่นก็คือภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนพื้นที่อื่นๆอาจต้องใช้ระบบควบคุมอุณหภูมิเข้ามาช่วย เพื่อให้ได้ผักเคลที่ดีและมีคุณภาพค่ะ
ในกรณีของผักเคลนะครับมันก็จะมีบางส่วนที่ได้เกรด A เราก็สามารถส่งขายได้ปกติบางส่วนก็จะตกเกรดลงมาเราก็จะนำมาแปรรูป เพื่อให้เก็บได้นานแล้วก็ ใช้ง่ายใช้สะดวกนะครับก็จะมีในส่วนของผัก เคลผง นะครับโดยเคลผงเนี่ยก็จะมีแบบสองแบบด้วยกันเป็นเคลผงที่ทำแห้งโดยใช้ สเปรย์ได อีกแบบหนึ่งก็คือแบบอบลมร้อน จากนั้นนำผักเคลมาปั่น ก็จะได้เป็นผักเคลผง ซึ่งผักเคลผงชนิดนี้ข้อดีของเขาคือยังคงมีไฟเบอร์อยู่ นะครับทำให้การบริโภคเนี่ยใกล้เคียงกับบริโภคเคลสดมากนะครับ
การนำเทคโนโลยีมาผสมผสานกับการปลูกผักเมืองหนาวเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่หันมาปลูกผักใบเขียวสร้างรายได้แบบยั่งยืน ที่สำคัญหากนำมาแปรรูปก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่สามารถสร้างรายได้มากกว่า 7,000 บาทต่อกิโลกรัมเลยค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจนะคะ อยากมองหาอาชีพใหม่ ผักเคลก็ถือเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญที่กำลังมาแรง สามารถปลูกได้ง่าย ให้รายได้ดี ใช้พื้นที่ก็น้อย สอดรับกับวิถีคนเมืองที่อยากทำเกษตรอีกด้วยล่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้ถึงสรรพคุณของผักเคล ผักมหัศจรรย์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังมาแรงในยุคปัจจุบันนี้เลยนะคะ และเชื่อว่าในอนาคตค่ะ ผักชนิดนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสเติบโตในตลาดมากขึ้นอีกด้วย เพราะว่าเป็นผักที่มีวิตามินสูง และที่สำคัญค่ะยังมีการนำเอาเทคโนโลยีนะคะ เข้ามาช่วยในการเพาะปลูกให้ง่ายยิ่งขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าเกษตรNEWGENของเราจะพาไปพบกับเรื่องราวอะไรต้องคอยติดตามค่ะ ไปก่อนแล้วนะคะ
สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True 5G เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก nPerf